ทำไมมันกดอย่างเงี้ยเพชรทำไมมือเป็นอย่างเงี้ย มันกดคลิกคลิกคลิกไงอ่ะ
ก็คลิกซ้ายไงคลิกขวาเป็นการงอมือ เฮ้ย โอ้ปวดท้องว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้ตีมันลงไงอะแล้วกูจะกด F1 ยังไงฮัลโหลไฮเนี่ยไอ้เหี้ย
มันกดปุ่มไอ้เพชรไอ้ชิบหาย
โอ้
เอากูกดแล้วกูกดแล้ว เอาเอาเอา
โอ้มือมึงเลิกง่อยสักทีดิไอ้สัส
เอา
เออ เฮ้ย
เร็วๆกดสักที
ไอ้เด็กเหี้ย อืมกดละ
เออ3 2 1
เล่นยากจังวะ
หยิบอาวุธหยิบอาวุธเพชร
หยิบตัวไหนอะกดเหี้ยอะไรอะ
ทำไมมือกู
โอ้ไอ้เหี้ยง่อยแดกไอ้สัส กดอะไรนั่งวะ
คอนโทรล เพชร เพชร
<chuckles> เฮ้ยมึงแบมือดิมึงจะกำหาแม่มึงอะ มึงจะกำทำไมวะไอ้สัส
เพชรเอ้ย ไม่ได้หยิบขวานเพชรไม่ได้หยิบขวาน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะหยิบขวาน เอากูเป็นอะไรเนี่ยเพชรมือ
เออ
เดี๋ยว มันควบคุมยังไงอ่ะแล้วมือกูหายไปไหนเนี่ยฮึบฮึบเอียงมือ
เออยืดยืด
ฮึบฮึบ หยิบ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 หอก เฮ้ยหยิบหอกสิ เดี๋ยวมือกูเป็นเหี้ยอะไรนะเพชร หยิบ สวยเอ้ย
ไอ้ตี <chuckles> อุ๊ย
มึงจะกอดกูหาพ่อเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเป็นหยิบอาวุธได้แล้วเหรอ ชิบหายแล้วกูจริงแล้วกูจะ
หยิบได้ก็เหี้ยละ
แพ้มันไม่ได้เอาจบเอา
หยิบอะไรมันไม่ได้หยิบไอ้เหี้ยกูเดินผลักอาวุธเต้นเลยเนี่ย
นะ มันหยิบยังไงวะไอสัตว์ มือ เอา เอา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 
แทง
เฮ้ยมัน ออกแล้วเหรอ ไอ้เพชรเดี๋ยวเดี๋ยว
แทงแม่งเลย
มีด เอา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 ควายหลังควายหลังเอาตกตกตกไอ้เหี้ยลำบากชิบหาย กดลูกกลิ้งให้เอามือลงไปเว้ยเพชรกูรู้แล้วกูรู้แล้ว จังหวะนี้แล้วก็แบมือฮึบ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  bye bye ขวานขวานขวนขวนมันยิ่งยากจังวะไอ้เหี้ยเอ้ยเอาเอามือเอา
ได้ step แล้วกูได้ step แล้วกูได้ step แล้ว
เดี๋ยว step ว่าสอนดูหน่อยดิแล้วมึงบังคับมือซ้ายมือ
เฮ้ยมึงเอาใครมาด้วย
เอาใครวะเนี่ยเพชรใครวะน่ะเฮ้ยเราต้องรุมมันนะเพชรแล้วมันเข้ามากับเราอ่ะ กดละมา
อ่ะกูกดแล้ว
เฮ้ยมันชนะ14เลยว่ะ แล้วไหนอีกคนหนึ่งอะอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นมันกำลังเก็บไอ้พูดอยู่ มึงเดินท่าอะไรน่ะ
แตกเลยไม่ต้องเล่นเลยสัตว์เอื้อ
เอาทำไมกูฆ่ามึงอะ slayerboy is Q4 คือเหี้ยอะไรวะมากูหยิบอาวุธแล้วเพชรกูหยิบอาวุธแล้วกูจะฆ่ามันไว้เพชรเฮ้ยกูหยิบได้แล้วกูหยิบดาบได้แล้วกูหยิบดาบได้แล้วมึงตายแน่ไอ้สัตว์นี่
เหี้ย
อ้าวโง่โง่ไอ้ควาย โดนดาบแทงตายเองโง่ ในการศึกครั้งนี้เราจะยอมไม่ได้เพชร กดดิปุ่มเนี่ย กดสิเพชรกดสิเฮ้ย เออกูแน่ไอ้สัตว์กูรู้งานละขวาน เอามือลงไปหยิบ หยิบหยิบ แล้วก็หยิบเอามือไม่ตรง เฮ้ยมือ เออ เฮ้ยทำไมมันหยิบไม่ได้วะ
โอ้ยเหี้ยแม่งแทงกูไอ้สัตว์
<laughs> เออกูได้แล้ว
ไอ้ตีมาแล้วมันแทงมึงแล้วตี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูตายไอ้เหี้ยพอ
เออ
เลย ในการศึกครั้งนี้อีกรอบนึงไอ้เพชร เรายอมไม่ได้มันชนะเราเพชร ไป กูถือหอกเลยคราวนี้ หอกหัก หอก ไอ้เพชรไอ้เพชรมึงโดนแน่ไอ้เหี้ย กูหยิบหอกได้แล้ว เอายังไม่ได้อีกไอ้เวรเอ้ย นั่งกูนั่งก่อน เล็งมือ เล็งมือก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางตรงนี้หยิบดาบปึ๊บ หยิบสิหยิบสิดิ กูได้ดาบแล้ว แทง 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 กูตายไอ้เพชรกูตาย สู้มันไม่ได้เพชร ทำอะไรเนี่ย เอา มึงมาหาพ่อมึงไอ้เพชร
ดูดิเหี้ย มือไขว้หลังอีกแล้วพี่ชายใจเย็นพี่ชายเอาดาบลอยไปแล้วพี่ชายเฮ้ยมึงกำทำเหี้ยอะไร
ไอ้เพชรมันเข้าหลังมึงไอ้เพชรเอา
โอ้
เย
ไอ้เหี้ยแท็ก้กูไอ้สัสกูกำลังหยิบขวานเลยให้กูหยิบหน่อยไม่ได้หรือไงวะ
ต้องเล็งบรรจง ปึ๊บ ร้อยกูได้อาวุธแล้วเพชร กูได้อาวุธแล้ว
เอ๋อ
<laughs>
ดาบอยู่ไหนกูถือดาบอยู่หรือเปล่าอ้าวตาย
เฮ้ยมึงฆ่ามันได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาบไฟหลัง อ้าว
<laughs> มันต้องกดค้างเหรอหรือยังไง
มันกดคลิกเฉยๆก็หยิบได้แล้ว ไอ้เพชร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 ปัดขาตัวเองไอ้เพชร
เอ้ยดาบอยู่ไหนอะไอ้ดาบ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฆ่าก่อนมันฆ่าก่อนมือกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
ไอ้
เอาละกู ไอ้กูขออาวุธ เฮ้ยทำไมมันหยิบไม่ได้วะทำไมมือกูเป็นอย่างเงี้ย ไอ้เพชร ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยอะไร
โอ้ยเหี้ยเลิกเลยอะ
ไอ้เหี้ยแล้วหยิบมีด
เออ
มันกดควบคุมมืออีกข้างหนึ่งยังไงวะ กูยังไม่เข้าใจเกมเลยไอ้เหี้ย วาย ไอ้เหี้ยเวทไอ้สัตว์เอ้ยมันมีตั้งค่าปุ่มไหมอ่ะมันควบคุมมือยังไงวะมืออีกข้างหนึ่งกูขยับไม่ได้เนี่ย
ตอนนั้นคิดไปปั๊บ double click มั้งไม่รู้อะลองดูอะ
แม่ง เลี้ยวดิเลี้ยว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 เออตรงเป๊ะเลยอย่างเงี้ยนัดขอนัดเดียวเพชรนัดเดียวนัดเดียวเพื่อน จริงนะ
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
ยิงสักทีสิวะไอ้เหี้ยมือโง่ๆมึงเนี่ย เจ้าขับรถหาพ่อมึงไอ้สัตว์นี่ไม่ได้วะ ยิงยิงเอ้ยเอาไม่โดน เออตรงนี้แหละเพชรขอนัดเดียวเพชรนัดเดียวนัดเดียวจริงๆนะเพชร เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
ตัดไม่ลบไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ยวะ
เดี๋ยวไง
สาวตัวน่ารักจริงๆเลยมึงโดนกูโดนกูแน่ไอ้เหี้ยได้ละมึงโดนกูแน่ไอ้เพชร กูใช้หอกนี้แทง อืออือ
ปั๊บปั๊บ
อือ
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
อือ
ไม่
มือเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้าหอกหลุดจากมือกูไอ้เพชรแย่แล้ว เฮ้ยทำไมมันถือดาบไม่ได้วะเฮ้ย อ้าวได้ดาบได้เพชร แหม เอ้
เออไอ้เหี้ย
ย ตายกดเล็งมือดีๆดิไอ้เหี้ย กูได้ละเอ้ายังไม่ได้ เอาไปเลือดออก <laughs> เฮ้ยมึงหยิบสักทีสิเฮ้ยแล้วมึงขวางกูทำไมเนี่ยไอ้เพชรไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง กูได้หอกแล้วไอ้เพชร แทง ดาบป่วยเลย มึงแพ้กูแน่ดาบอาวุธกูยาวกว่าเว้ยกูจ่อคอมึงอยู่ไอ้เพชรเออแทงสิแทง ไอ้สัสเอ้ยต้องทิ้งระยะต้องเอาหอกแทงเออ อ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยดาบไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยมึงได้อาวุธเร็วจังวะไอ้เหี้ยมึงโกงอะไรไอ้เพชรไอ้สัตว์นี่ดาบเล่มนี้ Excalibur เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงแทงกูไอ้เพชรแทงก็ไม่โดนไอ้ควายเอ้ย 70อ้าวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
จี้จี้
มึงทำอย่างนี้กับกูเหรอ
โดนกูจี้เป็นไงล่ะ
มึงเกิ นไปเกินไปบักสัตว์นี่ฮึมือกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย แค่ดาบเล่มเนี้ย กูได้แล้วไอ้เพชรมึงโดนกูสัตว์นี่ เออ
จะวิ่งมาใส่ทำเหี้ยอะไรไอ้สัส
ขวานเล่มนี้ ขวานมาหยิบสิมือกูเฮ้ยหยิบพี่เพชรมึงจะชนะกูไม่ได้อย่างนี้กูได้ขวานมาแล้ว แทง ย่อ เฮ้ยจังหวะนี้ <laughs> ชูดาบหาปอง จังหวะนี้เข้าข้างหลัง แทงตายกูตายเย้
อยู่มาขาแม่งเลยไอ้สัสพูดมากว่ะ
มือข้างนี้ดีกว่ามือข้างนี้ต้องดีมากแน่ๆมือซ้ายนี้น่าดวงดีโอ้โหกูได้หอกแล้วเพชร กูแทงแทงพุ่งแทงพุ่งแทง
อื้อเหี้ยอะไร
<laughs> แทงตูดแทงตูด
เอ้ย
โอ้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 
แค่
อ๋ออ๋อ แทงนี่มือกูเนี่ยเอ้ยแทง โอ้สวยเอ้ย ยังไงลองเชิงลองเชิง เพชร ไอ้เพชร ไอ้เหี้ย ปาบ หมุนตัว หมุน เออ
ทำทำไมเนี่ย มึงทำไปทำไม
ท่านอนมึงเซ็กซี่มากเลยเพชรพอยังอร่อยไหมสนุกไหม
เออ กูเหนื่อยใจเหี้ย
สัตว์เอ้ย